ครับแนวยิงปลอดภัยแนวยิงตรวจอาวุธ
ตรวจอาวุธครับตรวจ magazine เก็บไว้ครับ
magazine ขึ้นมาครับ
รวมแล้วสิบนัดตรงนี้สิบห้าวิ
สไลด์สไลด์สไลด์สามครั้ง ค้างสไลด์ โชว์ magazine ครับ
เดี๋ยว
เอาเมกเอา magazine มาครับสุดท้ายแล้ว เคลียร์เก็บ magazine
การลักไก่ผมจะใช้ข้อศอก
อย่าพึ่งสไลด์กดคันอ่าตั้งใจพักปืนเก็บเป็นข้อซอง โอเคเรียบร้อย
ยังไงก็ได้ให้เราถนัดนะ
แนวยิงปลอดภัยกับหลังหันเคลื่อนที่ยิงในระยะเจ็ดหลานะครับเขาบอกคำสั่ง จะให้บอกคำสั่งว่าแนวยิงห้านัดกึ่งบรรจุนะครับก็ให้ทุกคน บรรจุนะครับบรรจุเสร็จแล้วเก็บปืนเข้าซอง ยิงที่ศีรษะจำนวนห้านัดใช้เวลาห้าวินาทีแนวยิงพร้อมพร้อม ที่บอกคำสั่งว่าปี๊ดนะครับจับปืนปี๊ดเคลื่อนที่เลย เคลื่อนที่มาถึงปุ๊บ พักปืนแล้วก็สไลด์นะครับสไลด์หนึ่งสองสามสี่ห้ายิงหัวอย่างเดียวเสร็จแล้วพักปืน
นิ่งไว้
เก็บปืนเข้าซองแล้วอยู่ท่านี้ไว้ครับ แล้วก็จะสั่งตรวจอาวุธนะครับประมาณนี้
I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no
ยี่สิบห้าหลาสิบนัดนะครับสามสิบวินาที สิบนัดกึ่งบรรจุนะครับให้ทุกคนบรรจุสิบนัดกึ่งบรรจุนะครับ สิบนัดกึ่งบรรจุนะครับบรรจุแล้วเก็บ magazine แนวยิงพร้อมพร้อมระวังปิดนะครับ สไลด์สไลด์ก่อนนะครับค่อยลงสไลด์เสร็จแล้วลงครับลงนอน ค้ำ หนึ่งสองสามสี่ห้า ตบนะครับขึ้น เสร็จแล้วนั่งยิงห้านัด หนึ่งสองสามสี่ห้า เสร็จแล้วลุกขึ้นครับพักปืนเก็บเป็นข้อซอง อยู่ท่านี้ไว้นะครับ
Si te pido un beso,
ผมจะใช้บอกคำสั่งจริงๆมันต้องบรรจุห้านัดเก็บบรรจุนะครับ magazine แรกบรรจุไปก่อนแต่อีกห้านัดเราบรรจุในอยู่ใน magazine นะครับเสร็จแล้ว เก็บเป็นข้อซอง ยิงในระยะยี่สิบหลาใช้เวลาสามสิบวินาที ยิงจำนวนห้านัดด้วยมือที่ที่ถนัดและมือที่ไม่ถนัดนะครับปิดจุด จำนวนสิบนัดแนวยิงพร้อมพร้อมระวังปี๊ดนะครับจับปืนแล้ววิ่งมาเลย เสร็จแล้วถึงถึงที่กำบังนะครับชักปืน หนึ่ง สองสามสี่ห้ากด magazine นะครับ เสร็จแล้ว โหลด magazine ใหม่ เสร็จแล้วเปลี่ยนมาใช้มือที่ไม่ถนัดแล้วครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าเสร็จแล้วพักปืนเดี๋ยวเป็นข้อซองอยู่ในท่านี้ รอเพื่อ
สุดท้ายนั้นรักสลายปิดไฟ
City cash for the win.
Yeah. Dripping on back for the Lex, say something. Never tell her back that I never stay running. Sipping on facts, damn, know I got stacks in the lab, taking pictures.
ห้าวินาที เดินยิงห้านัดและนั่งยิงหลังที่กำบังห้านัดแนวยิงพร้อมพร้อมระวังปี๊ด ปึ๊บ หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า พักปืน เก็บปืนเข้าซองนะครับ
Take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I
I got the horses in the back, horse stock.